สวัสดีครับ พบกับผมแบงค์จากช่องโซเซพเนจร ใน EP นี้จะเป็น EP ที่ 2 ผมจะเดินทางจากกรุงเทพไปที่จังหวัดอุทัยธานี และการเดินทางของเราในวันนี้เราจะเดินทางไปที่หุบป่าตาดกันครับ ผมเริ่มต้นเดินทางจากพระประแดงช่วงเวลาประมาณ 4:30 และเส้นทางที่ผมเลือกใช้จะเป็นทางหลวงหมายเลข 340 และทริปนี้ก็จะเป็นทริปปุบปับไม่ได้วางแผนอะไรไว้ รู้แต่แค่ว่าเราจะไปที่หุบป่าตาดกัน รู้แค่นั้นจริงๆ แต่ตอนนี้เราก็มาเติมน้ำมันนะครับ
ไม่เปิดไฟอ่ะ
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ไม่รู้ว่าอยู่ตรงส่วนไหนของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้าพอดี เหลืออีกร้อยเท่าไหร่ เหลืออีก148 กิโลเมตรนะครับ ทางค่อนข้างจะไกลเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันครับ และหลังจากที่เราเติมน้ำมันเสร็จเดี๋ยวเราจะมาเดินทางกันต่อเลยนะครับ ซึ่งในเช้านี้เนี่ยรถค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็อากาศเย็นสบายครับ แต่ว่าเราก็ต้องการที่จะไปให้ถึงช่วงประมาณก่อน 8 โมงเช้าได้ก็ดีครับ เพราะว่าถ้าเราไปช้ากว่านั้นเนี่ยอากาศอาจจะร้อนครับ
ถนนดี
ถนนดี
ไม่มีหลุมไม่มีบ่อ วิ่งแล้วง่วงนอนดีมาก
ตรงอย่างเดียวเลย อันนี้ก็เรามาถึงปั๊มนะครับ จริงๆผมอยู่ถึงทางเข้าแล้วล่ะ แต่ว่ามาเข้าปั๊มแล้วเดี๋ยวจะหาข้าวกิน ตอนนี้เป็นเวลา 7:54 ครับ มาถึงแล้วออก 4:30 แค่นี้มาถึงแล้ว และในที่สุดเราก็มาถึงหุบป่าตาดโดยสวัสดิภาพครับ เรามาเอาที่ชาร์จแบต แล้วก็ power bank ครับ นี่อันนี้คือจุดที่จำหน่ายบัตรครับ แล้วก็อันนี้คืออัตราค่าเข้าค่าบริการนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านในเราจะต้องทำการลงทะเบียนครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมลงทะเบียนเป็นคนที่ 2 อันนี้ค่าเข้าเนี่ยจะเสียคนละ 30 บาท และหลังจากนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในด้วยกันครับ และที่หุบป่าตาดเนี่ยบันไดทางขึ้นจะไม่ค่อยชันครับ ผู้สูงอายุสามารถเดินได้ และสองข้างทางก็มีความร่มรื่น แม้กระทั่งเวลาที่ผมไปเนี่ยจะเป็นช่วงฤดูหนาวเข้าฤดูร้อนก็ตามครับ
มีพระด้วย ประวัติ หลวงพ่อทองหยด คือคนที่น่าจะเจอแล้วมั้ง
ใช่ นี่แหละครับ คน หลวงพ่อทองหยดที่ค้นพบ หุบป่าตาดแห่งนี้ นอก และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินมาถึงปากถ้ำที่อยู่ด้านหน้าครับ ปากถ้ำ เจ้าหน้าที่ให้ไฟฉายอันหนึ่ง ถ้ำเนี้ยข้างในเห็นเพราะว่ามีค้างคาว
เมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกหนัก หินร่วงเลย โอ้ ราวหักเลย
นี่คือถ้ำครับ ยังไม่ได้เปิดไฟฉายนะ เดี๋ยว ความเห็นชัด เดี๋ยวเราจะเอาไฟฉายมาเพิ่ม และตอนนี้เองผมก็เอาไฟฉายที่ผมพกติดตัวมาด้วยเนี่ย จะเอามาใช้ภายในถ้ำซึ่ง ไฟฉายที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานให้มาเนี่ย มันก็สว่างแต่ว่าผมคิดว่าสว่างไม่น่าจะเพียงพอ ผมก็เลยเอาไฟฉายที่ผมติดมาเนี่ย เอามาใช้ในถ้ำนี้ครับ ภายในตัวถ้ำจะมีความยาวประมาณ 40 เมตร ด้านบนจะมีหินงอกหินย้อยแต่ว่าไม่เยอะครับ แล้วก็ยังจะเป็นที่อาศัยของค้างคาวอีกจำนวนมากพอสมควรครับ ที่หุบป่าตาดเนี่ยจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ซึ่งมีระยะทางโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700 เมตรครับ โอ้นี่เกาะตามผนังถ้ำโอบินบิน เนี่ยเกาะเต็มเลย
เขาเจาะเพื่อเป็นทางผ่านใช่ไหม
น่าจะเป็นมาอยู่แล้วมากว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่า ไอ้ตรงที่เป็นป่าดึกดำบรรพ์มันเป็นถ้ำแล้วมันก็จะมีหินตกลงมาแต่อันนี้ไม่รู้ว่าเจาะหรือเปล่า อันนี้ผมล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในกันต่อ ซึ่งปากถ้ำเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าแล้วครับ
โอ้ยแสดงว่าเมื่อคืนน้ำเข้ามาในถ้ำนี้เยอะ
น่าจะใช่
เพราะตอนนี้พื้นเปียก มาจังหวะดีที่ฝนตกพอดีเมื่อคืน
เข้ามา
ปกติหน้านี้ไม่น่ามีฝนนะ
หลังจากที่เราเดินในถ้ำมาสักระยะหนึ่ง ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงด้านในของหุบป่าตาดแล้วครับ ซึ่งด้านในของหุบป่าตาดเนี่ยจะเป็นปากปล่องขนาดใหญ่ที่มีแสงแดดส่องลงมาได้
มันคือหลุมนั่นแหละ
ถ้าเราพูดถึงหุบป่าตาดเราก็ต้องนึกถึงต้นตาดใช่ไหมครับ ไอ้ต้นตาดเนี่ยมันจะเป็นพืชตระกูลเดียวกับปาล์มซึ่งถือเป็นต้นไม้ดึกดำบรรพ์นะครับ แล้วก็ยังมีพันไม้อื่นๆอีกหลายชนิดที่หาค่อนข้างยาก หุบป่าตาดเนี่ยมันจะมีภูเขาหินปูนล้อมรอบ ฉะนั้นเวลาที่แดดส่องถึงพื้นเนี่ยมันจะส่องได้ถึงเฉพาะตอนเที่ยงเท่านั้นนะครับ จากเดินลงมาจากบันได ปึ๊บ หลังจากที่เราเดินลงมาถึงด้านล่างแล้ว เส้นทางศึกษาธรรมชาติด้านล่างเนี่ยจะเป็นทางเดินแบบเดินเป็นวงกลมก็คือเดินจากจุดนี้แล้วก็วนไปกลับมาที่เดิมแล้วก็ขึ้นบันได เห็นเขาบอกมีไอ้ตัวอะไรนะตัวบุ้งหรืออะไรนะที่ว่าสีชมพู
อือ
นี่คือเหรอมีอยู่ที่เดียว
แต่หน้าฝนแต่นี่ไม่รู้อะไม่ใช่หน้าฝนแต่ฝนตกจะมาเปล่า อุ้ยนกอะไรอะนี่ นี่ไง
อะไรวะ
เดินอยู่นั่นนะเข้าไปเร็ว
อ๋อ
ตาส่งเลย
เฮ้ยนกอะไรอ่ะ
ไปอะมีแล้ว
นี่หมดเลยไก่ฟ้า
ใช่
ใช่เปล่า
ค่ะไก่เจ้าหน้าที่อะไก่แจ้
ไม่ครับ ไม่เห็น และไอตัวที่เห็นเนี่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าไก่ฟ้าหรือว่าไก่ป่าหรือว่านกอะไร ถ้าเพื่อนๆทราบเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆไม่ว่าจะเป็นไก่ฟ้าไม่ว่าจะเป็นไก่ป่าไม่ว่าจะเป็นนกก็ตาม แต่ที่เราเห็นแน่ๆเนี่ยมันคือความสมบูรณ์ของธรรมชาติครับ นี่ไง ตัวที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเขาเรียกว่ากิ้งกือมังกรสีชมพูนะครับจะพบได้ตามป่าที่มีความชื้นสูง อ๋อจะเจอในเดือนสิงหา
มีแต่ใบไม้ใหญ่ๆ
นี่ ตอนนี้เราก็เดินออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกิน แล้วก็
ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วก็คืนไฟฉายด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ หลังจากที่เราเดินออกจากหุบป่าตาด แล้วก็คืนไฟฉายกับเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสองคนก็เลยมาสำรวจร้านอาหารด้านหน้า ส่วนใหญ่เนี่ยจะขายพวกของฝากแล้วก็ของทานเล่น จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเดียว ซึ่งในช่วงเวลาที่ผมเดินสำรวจเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาสายๆร้านยังเปิดไม่ครบ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปวัดท่าซุงต่อ เดี๋ยวเรามาเดินทางพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้แวะกินข้าวหน้าเป็ดเอ้ยข้าวอะไรวะ <coughs> แวะกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ด ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจยุนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด นี่ อันนี้ ไม่รู้เท่าไหร่วะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราจะไปวัดท่าซุงกันนะครับ อันนี้กินข้าว
เขาเผ็ดมาก
นี่อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ ข้าวหน้าเป็ดชามนี้50 บาท ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเกาเหลาเป็ดดิ เกาเหลาเป็ด70ก็เยอะอยู่นะ กินต่อบะหมี่เป็ด เอ้ยอันนี้เส้นหมี่เป็ด อันนี้บะหมี่เป็ด
ป้ายมันขาดก็ลมพัดเป็นเศษผัก
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ออกจากร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขับรถไปที่วัดท่าซุงต่อ ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดท่าซุงนะครับ นี่ ไปแล้ว อันนี้เนี่ยคือวิหารแก้ว นะครับ จะมีกำหนดเวลาเปิดปิดนะครับ แบบนี้ เข้าไปดูด้านในกัน ครับ
รองเท้ายังใส่ไม่เสร็จเลย
ให้ถ่ายรูปป่ะ
ถ่ายได้ก็ไม่มีป้ายค่ะ
ไหน ที่นี่คือ
วัดท่าซุง
อะไรนะ
วัดท่าซุง
ดังๆนี่
พูดเองเดี๋ยววะอ๋อ
ที่นี่วัดท่าซุงครับ พระองค์ใหญ่ๆที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังเนี่ยคือพระพุทธชินราชจำลองซึ่งถือเป็นพระประธานของวิหารแก้วครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามของพระพุทธชินราชจำลองเนี่ยก็จะมีโลงแก้วซึ่งจะบรรจุสังขารขององค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ
ครับ 11:45 น.ถึงบ่าย 2 โมงนะครับวิหารแก้ว100 เมตรจะปิดเจริญพระกรรมฐาน2 ชั่วโมงนะครับ 11:45 น.ถึงบ่าย 2 โมงนะครับวิหารแก้ว100 เมตร
และตอนนี้เราก็กำลังออกจาก ตอนนี้เรากำลังจะออกจากวัดท่าซุงนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพเลย และตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากวัดเพื่อที่จะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพครับ แล้วก็ตอนช่วงระหว่างที่เรากำลังจะขับรถออกจากวัดเนี่ยสายตาผมก็เหลือบไปมองเห็นเหมือนอุโบสถใหญ่ๆซึ่งผมไปดูข้อมูลมาแล้ว อุโบสถนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปราสาททองคำนะครับซึ่งในปราสาททองคำเนี่ยจะก่อสร้างด้วยอิฐฉาบปูนแล้วก็ประดับลวดลายด้วยทองคำเปลวติดกระจกนะครับก็ดูสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปค่าใช้จ่ายของทริปนี้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ